สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Tittaa Patittaa กันนะคะ เรากลับมาดูอีกหนึ่งถุงนะคะที่ค่อนข้างหนักนะคะ เจ้าโบสีดำอันนี้เนาะ ทุกคนได้ยินเสียงซักผ้าไหมคะเครื่องซักผ้าเสร็จแล้ว ค่ะก็จะมาที่แบบแรปดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีกล่องนี้เข้ามาเนาะ ไซส์เท่ากันไหมนะ ไซส์เท่ากันเลยค่ะ แต่แบบกล่องหนักกว่ามากนะคะคือพี่ออยอะรู้สึกว่าเราเป็นคนผูกโบไม่เก่งเนาะแล้วเขาก็ผูกมาสวยแล้วก็เลยจะชอบแบบเก็บโบในลักษณะแบบนี้นะคะ เปิดออกมาเลยนะคะ นี่เลยทุกคนแค่เปิดมาก็หอมแล้ว ในนี้จะเป็นของแถมนะคะ ซึ่งจริงๆเซตเมื่อกี้ก็มีเหมือนกันนะคะได้ทั้ง voucher และได้ทั้งของแถมเลยเดี๋ยวพี่ออยค่อยรีวิวอีกทีค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่พี่ออยบอกเป็นไซส์มาตรฐานของเขานะคะ แต่จะมีแค่บางกลิ่นเนาะ เมื่อกี้จะเป็น original size นะคะ 250 ml นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้ของเขาเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่500 ml นะคะ เท่าตัวนะคะ แต่ราคาอยู่ที่ 3,800 บาทเนาะ ถ้าเราซื้อ 250 ml 2 ขวดเนี่ยอยู่ที่ 4,600 นะคะ ได้ปริมาณที่เท่ากัน แต่ถ้าเราชอบกลิ่นไหนนะ พี่ออยแนะนำว่าซื้อไซส์ใหญ่ไปเลยค่ะ 500 ml นะคะ อยู่ที่ 3,800 บาท ราคาถูกกว่าอีกตั้งแบบ 800 บาทเลยนะคะ โอเค งั้นเรามาดูที่กลิ่นแรกกันเลยเนาะ หอมมากๆนะคะ นั่นก็คือกลิ่นที่ทุกคนคงรู้จักดีค่ะ ก็คือ English Pear and Freesia นะคะสำหรับอันนี้เนาะ อันนี้ก็ยังเป็น Body and Hand Wash นะคะ เพราะว่าจริงๆ Jo Malone เขามีลายแชมพูออกมาแล้วนะคะ ลาย Hair Care เนาะ แต่ว่ายังแบบไม่เคยใช้นะคะ อันนี้แบบลักษณะขวดนะคะ ทุกคนมันจะไม่เหมือนกับขวด 250 ml เนาะ 250 ml มันจะเป็นขวดลาย แต่ว่า 500 ml ไซส์จัมโบ้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นขวดที่แบบ clean นะคะ เป็นขวดใสนะคะ ลักษณะขวดอันนี้จะแข็งแรงกว่าด้วยนะคะ ก็ English Pear แบบไม่ต้องพูดเยอะแล้วอะทุกคนชอบอยู่แล้วนะคะ กลิ่นลูกแพรนะคะ แล้วก็ดอกฟรีเซียเนาะค่ะ English Pear เดี๋ยวพี่ออยแบบเช็คให้เลยดีกว่านะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็น fruity จริงด้วยค่ะ English Pear จะเป็น fruity นะคะ มานะคะ ทุกคนก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นโปรดของพี่ออยอันดับ 2 นะคะ ของ Jo Malone เนาะนั่นก็คือกลิ่นPeony and Blush Suede นะคะเนี่ย Peony เนี่ยเป็น floral นะคะ ชอบมากๆกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแบบประจำตัวเลย เคยแนะนำน้องที่ทำงานคนนึงไปนะคะ คือเขาแบบเขาชอบมากเขาได้กลิ่นใกล้ๆเราเนี่ยแล้วเขาก็ชอบนะคะก็แนะนำไปก็คือแบบเป็นกลิ่นนี้ อันดับหนึ่งไม่ใช่ English Pear นะคะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีใครสนใจนะอยากจะให้พี่ออยแบบมารีวิวน้ำหอม Jo Malone ก็บอกได้ อยากให้ทุกคนแบบไปลองเหมาะกับผู้หญิง แต่งตัวได้หลาย character เลยนะคะ เราอยากจะแบบเท่แบบนิดๆก็ได้อะไรเงี้ย เราอยากจะหวานก็ได้ เราอยากจะ formal ก็ได้ แล้วก็กลิ่นมันไม่โหลมากด้วยนะคะ ก็แนะนำแต่ไม่ใช่ว่า English Pear ไม่หอมนะคะ แต่แต่ละคนมี preference แบบไม่เหมือนกันใช่ไหม ก็สำหรับพี่ออยก็กลิ่นนี้ชอบมากค่ะPeony and Blush Suede นะคะ สีมันจะออกแบบเหลืองนิดนึง ก็คือกะว่าจะเอาแชมพู conditioner แบบวางคู่กันแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะสวยใช่ปะแล้วก็จะเอาอันนี้เป็น body wash แล้วก็ถ้าอันนี้หมดแล้วนะคะ เหมือนกัน พี่ออยก็จะตั้งเป็นแบบ body lotion เวลาวางมันก็จะแบบสวย คือเรารู้สึกว่าใช้มาแล้วแพ็กเกจเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยใช่ไหม ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับแบบ Green Energy ด้วยเนาะงั้นต่อไปเรามาดูของแถมแบบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ ทุกคนเวลาแบบถือต้องระวัง ของแถมนะคะที่ได้มาตอนประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออันที่1นะคะ แล้วก็ได้อันนี้มาอีก1อันนะคะ เรามาดูอันนี้ก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นbody cream นะคะ English Pear and Freesia เนาะ ไซส์เนี่ย 15 ml นะคะ พี่ออยก็ได้ประมาณ1ทริปเนาะ เขาไม่ได้บอกราคามานะคะ แต่เขาก็ให้มาด้วยเนาะ อีกอันนึงที่รู้สึกว่ามันจิ๋วๆ น่ารักจังเลยนะคะ นั่นก็คือตัว candle นะคะ ได้กลิ่นที่พี่ออยชอบด้วยนั่นก็คือ Peony and Blush Suede นะคะ ขออนุญาตให้น้องหลังกล้องดม ให้ลองดมว่าชอบไหมกลิ่นนี้ น้องเป็นไงบ้าง รู้สึกแพง น้องบอกกินรู้สึกว่าเฮ้ยได้กลิ่นนี้มันแพงจริงทุกคน แล้วก็หอมอันนี้แค่ one candle เนาะแบบไซส์เล็กนะคะ แบบชอบมากเลย แต่นี่ต้องแอบระวังนะ เพราะเขาบอกว่ามันติดไฟง่าย มันไม่ได้มีฝามานะคะ สิ่งที่ชอบมากคืออันนี้ค่ะทุกคนก็คือ Body and Hand Wash นะคะ Body and Hand Wash ตัวนี้ค่ะ จะเป็น Lime Basil and Mandarin ซึ่งก็เป็นกลิ่นที่พี่ออยแบบชอบเหมือนกันนะคะ100 ml เลยนะคะ อันนี้250 อันนี้100 ml พี่ออยรู้สึกว่ามันเป็นขนาดที่เราพกไปเที่ยวได้ ไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ขวดก็น่ารักเอาไว้เติมได้ตลอด อันนี้100 ml ราคา 1,400 บาททุกคน สูงลิบลิ่วนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้มาให้ค่ะ เป็นbody and hand lotion นะคะ Woodset and Sea Salt ไซส์จิ๋วเนาะ 15 ml ค่ะ แล้วเขาก็ให้เป็นตัวแบบโคโลนไซส์เล็กมานะคะนี่ทุกคน อันนี้ดีกว่า อันนี้คือ English Pear and Freesia นะคะ ไซส์ 9 ml ก็เกือบพันเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนแบบคุยไปเล่นไปนะคะทุกคน แค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งไปด้วยกันนะคะ กับแบรนด์ Jo Malone เนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะทำให้ทุกคนแบบรู้จักแบรนด์ Jo Malone มากขึ้นนะ แล้วก็รู้จัก scent ต่างๆมากขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่ออยเปิดกลุ่มน้ำหอม Jo Malone ที่พี่ออยมี รวมถึงมาสอนการทำ scent pairing scent pairing ก็คือใช้น้ำหอมอันนี้คู่กับน้ำหอมกลิ่นนี้เราจะได้น้ำหอมอีกกลิ่นนึงนะคะ จริงๆ Jo Malone เขาก็มีแนะนำแหละค่ะ แต่พี่ออยก็รู้สึกว่าเราก็มี preference ของเรานะว่าเราลองกลิ่นนี้ผสมกลิ่นนี้เนี่ยแล้วมันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบสนใจอยากให้เปิดกลุ่มน้ำหอมแล้วมาสอน scent pairing นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาชมคลิป Unbox ไปด้วยกันนะคะ เหมือนได้ช้อปปิ้งไปด้วยกัน อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นผู้หญิงต้องตัวหอมนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Tittaa Patittaa พูดคุยกันนะคะ บ๊ายบาย